ใคร
เจ้าสำนักเลยข้าเองเหมียวเซียน ข้าอยู่ที่ประตูเคาะอยู่ตั้งนานแต่ไม่มีใครมาเปิดนะ ข้าก็เลยใช้กำลังภายในกระโดดเข้ามา กระโดดจากกำแพงสวนหลังบ้านประตูหน้าประตูหลังก็เลยเข้ามาถึงที่นี่แต่กลายเป็นว่าไม่มีใครอยู่เลยสักคนข้าคิดว่าท่านจะไปโดยไม่ร่ำลาซะอีกนะ การใช้ชีวิตก็เหมือนการทำการค้านะ ลูกค้ารายแรกไม่ซื้อก็ไปหารายที่สองสิที่สำคัญคือสินค้าต้องดีราคาถูกไม่ใช่ของเก๊ไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของเลียนแบบสุดท้ายต้องมีคนเห็นค่าของมันเอง
ที่แท้ท่านเหมียวมาก็เพื่อปลอบใจข้านี่เอง ขอบคุณท่านมาก
นี่พอหลานชาย ยุทธภพมันก็อย่างนี้แหละนะ ยึดถือหน้าตาลาภยศ ตอนที่ตระกูลเหลยมีชื่อเสียง พวกนั้นก็เหมือนแมลงวันตอมอึ ตอนนี้ทุกคนมุ่งไปตระกูลฟางแล้วทำไมล่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ซะหน่อยเป็นคนที่สำคัญต้องรู้จักล้มแล้วลุกนะ นี่โบราณว่าไว้ ดาบดีมีคุณค่าแม้อยู่ในฝัก ต้นเหมยผลัดใบเมื่อดอกโรย ถ้าเจ้าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กู้ศักดิ์ศรีคืนมา ก่อนอื่นเนี่ยต้องรู้จักเรียนรู้คนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนดีคนเลวคนรวยคนจนคนสับปรับคนกรอกกลิ้งคนอะไรก็ตามขอเพียงเจ้ามองทะลุเจ้าก็จะ เข้าใจชีวิตมากขึ้น
ท่านเหมียวให้กำลังใจข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าจะจำเอาไว้ แต่พรุ่งนี้ข้าจะขึ้นเหนือเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ รบกวนท่านช่วยบอกพี่ฟางให้ด้วย
ไม่มีปัญหาหรอก เจ้าคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้วข้ามีเหล้า11เมามามอบให้เจ้าด้วยนะ เอาไว้ดื่มระหว่างทาง เจ้าอย่าดูถูกมันนะถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนั้นประจำทุกค่ำคืนเจ้าจะต้องมุ่งมั่น และต้องผ่อนคลาย กำปล่อย ปล่อยกำ ปล่อยกำกำปล่อยปล่อยกำกำปล่อยเจ้าพอจะเข้าใจที่ข้าพูดไหม
ข้าเข้าใจ
เสี่ยวหวนล่ะพบนางหรือยัง เอ๊ะเดี๋ยวเจ้านี่รู้จักแต่กรรมไม่รู้จักปล่อยวางจะต้องเรียนรู้การปล่อยวาง นะ เอาละข้าสอนให้เสี่ยวหวนถ้าเรามีวาสนาคงได้พบกันพูดสิข้ากับเสี่ยวหวน
ข้ากับเสี่ยวหวน
ถ้ามีวาสนา
ถ้ามีวาสนา
เราคงได้พบกัน
เราคงได้พบกัน
พูดอีกครั้งสิ
ข้ากับเสี่ยวหวน ถ้ามีวาสนาเราคงได้พบกัน
ถูกต้องก็แค่นี้แหละเห็นไหมมันอยู่ที่เราคิดนะ
ขอบคุณ